สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว moderoid Xabungle ครั้งนี้เราก็กลับมาอยู่ของจากไลน์ Moderoid นะครับ ซึ่งก็เป็นของที่ออกมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งมีโอกาสได้เอามารีวิวกับ Xabungle กล่องนี้นะฮะสำหรับ art หน้ากล่องเนี่ยนะครับ ก็ทำออกมาสวยมากเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปของตัว Xabungle ที่ยืนอยู่ พร้อมกับด้านหลังก็จะเป็น Iron Gear ในโหมดยาน แล้วก็มี Xabungle อีกเครื่องหนึ่งที่อยู่บน Iron Gear นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีโลโก้เรื่อง Xabungle ตรงนี้ก็จะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น Walker Machine Xabungle ซึ่งอันนี้เขาก็จะระบุสเกลมาเลยนะครับว่าเป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยปกติ Moderoid เขาก็จะไม่ค่อยระบุสเกลมานะครับ จะเป็น non scale ซะส่วนมาก แต่อันนี้เนี่ยเขาก็ระบุไว้เลยว่าเป็นหนึ่งต่อร้อยสเกลส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของ art หน้ากล่องที่ต่อมาด้านข้าง ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้ดูคร่าวๆนะครับว่าสามารถโพสท่าได้ประมาณไหนบ้าง แล้วก็สามารถแปลงร่างแยกร่างได้ และตรงนี้ก็จะมีข้อมูลคร่าวๆนะครับว่าเป็น Walker Machine Xabungle Type สูง สิบเจ็ดจุดแปด เมตร หนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ตัน พลัง สามหมื่นสามพัน แรงม้า ส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปที่ต่อมาจาก art หน้ากล่องเหมือนกัน ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปเดียวกับ art หน้ากล่อง ส่วนที่ด้านล่างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นรูปเดียวกับ art หน้ากล่องเหมือนกัน แต่ crop มาแค่ช่วงหน้าอกไปจนถึงหัวของ Xabungle สำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปแกะดูแผงข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะออกมาจากกล่องเราก็จะมีแผงอยู่ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ก็มีปริมาณค่อนข้างจะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคร่าวๆกันทีละแผง อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินที่จะเป็นสีหลักของ Xabungle นะฮะ เดาว่าน่าจะเป็นในส่วนของ part ลำตัว ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ part ขานะฮะ อันนี้ก็เป็นสีเทาในส่วนของอาวุธ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวในส่วนที่น่าจะเป็นปีกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น clear part ในส่วนของ cockpit นะฮะ อันนี้ก็เป็นสีเทาที่น่าจะเป็นในส่วนของล้อแล้วก็พวกข้อต่อด้านในนะครับ ส่วนนี้นะครับก็เป็นจุดที่ผมว่าดีมากเลยก็คือ จะเป็นข้อต่อที่เขาทำมาให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่าด้านในนี่เขาก็จะใช้เป็นเหล็กตอกเอาไว้นะครับเพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรง แบบนี้ก็น่าจะเอามาแปลงร่างเล่นได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวพังนะครับสำหรับแผงคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ จุดที่ประทับใจจุดแรกเลยนะครับก็คือไม่มีสติกเกอร์เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ในโหมดยานพาหนะ Xabungle Car นะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับกิมมิกกันนะครับ มาเริ่มดูกันที่ Skipper ซึ่งจะเป็นรถด้านหน้านะฮะ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้ มองจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ มองจากด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้สำหรับดีไซน์ก็จะไม่ได้เหมือนกับในอนิเมะเป๊ะๆนะครับ ก็จะถูกอัพพวก detail หลายๆส่วนมา ซึ่งมันดูดีมากๆเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าไม่มีสติกเกอร์เลย เป็น part ที่เขาแยกสีมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งหมดเลยนะฮะ ที่กระจก cockpit ก็จะเป็น clear part สามารถมองเห็น detail ของห้องคนขับด้านในได้นะครับทำมาได้ละเอียดมาก ที่ท้ายรถก็จะมี detail ของไอพ่นอยู่แบบนี้นะฮะ แล้วก็ยังมีจอยสำหรับเอาไว้พ่วงกับโรเบอร์ในโหมด Xabungle Car ด้วยนะฮะ และที่ล้อทั้งสี่ล้อสามารถหมุนได้ ก็จะเอาไปไถเล่นกับพื้นได้แบบนี้ และถัดมาในส่วนของโรเบอร์รอบๆก็จะเป็นแบบนี้ มองจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ มองจากด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ ที่ตรงหัวก็จะมี cockpit สำหรับโหมดเครื่องบินถูกเก็บเอาไว้อยู่นะครับ ซึ่งตัวโรเบอร์นี่ก็จะเหมือนกับ Skipper เลยก็คือดีไซน์จะไม่ได้เหมือนกับในอนิเมะเป๊ะๆ เพราะเขาก็จะอัพ detail ขึ้นมาซึ่งมันดูดีมากเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็ไม่มีจุดไหนเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะฮะ ซึ่งข้างใต้ก็จะมีล้ออยู่สองล้อตรงท้ายนี่นะครับ ก็จะหมุนได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะเอาไปไถเล่นกับพื้น ก็ต้องเอาไปเชื่อมกับ Skipper ก่อนนะครับ เพราะว่าโรเบอร์จะมีแค่สองล้อท้าย ถ้าแค่โรเบอร์อย่างเดียวนี่ไถเล่นไม่ได้นะครับ พอประกอบเป็น Xabungle Car แล้วก็ไถเล่นกับพื้นได้ และถัดไปนะครับก็จะเป็นกิมมิคการแปลงร่างเป็นโหมดเครื่องบินนะครับ ซึ่งขั้นแรกก็ต้องแยกสกิปเปอร์กับโรเบอร์ออกจากกันก่อนนะฮะ จากนั้นมาดูที่สกิปเปอร์นะครับ ให้กางปีกทั้งสองข้าง ออกมาแบบนี้ แล้วก็พับ part ล้อหน้าลงไปข้างล่างทั้งสองข้างแบบนี้ จากนั้นก็มาดูที่ท้ายรถพับล้อหลังลงไปทั้งสองข้างเหมือนกัน แล้วก็เก็บจอยสำหรับต่อกับโรเบอร์ตอนที่เป็นโหมด Xabungle Car ลงไป ด้วยการหมุนให้ด้าน ball joint ด้านบนนี่ลงไปข้างล่างแบบนี้ แล้วก็ค่อยดัน part ทั้งหมดลงไปเก็บไว้แบบนี้ เท่านี้ก็จะแปลงเป็นโหมดเครื่องบิน Bungle Skipper ได้แล้วนะครับ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้ มองจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ มองจากด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเอาจริงก็จะไม่ได้ต่างอะไรกับตอนเป็นโหมด Xabungle Car เท่าไหร่นะ เพราะมันก็แค่พับล้อกับกางปีกออกมา ถัดมาที่โรเบอร์ขั้นแรกก็ให้เก็บจอยสำหรับพ่วงหลังลงไปด้านในแบบนี้ แล้วก็ยก cockpit ที่พับเก็บอยู่ตรงนี้ขึ้นมา ให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็กางล้อที่ถูกพับเก็บไว้ข้างใต้ลงมาแบบนี้ แล้วก็มาดูที่ส่วนคอนเทนเนอร์สีขาวเนี่ยนะครับ ให้กางออกมาเป็นสองข้าง ให้ได้แบบนี้ โดยที่เกราะข้างนี้มันจะมีจอยถูกกางออกมาไว้แบบนี้นะฮะ ก็ให้พับเก็บลงไปให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็กางปีกด้านข้างออกมา แล้วก็พับส่วนเกราะตรงนี้ ลงไปด้านล่างแบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ กางปีกด้านข้างออกมา แล้วก็พับส่วนเกราะตรงนี้ลงไปด้านล่าง เท่านี้ก็จะแปลงร่างเป็นโหมดเครื่องบิน Bungle Rover ได้แล้วนะครับ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้ มองจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ มองจากด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งจุดที่เพิ่มเข้ามาหลักๆเลย ก็จะเป็นตรงส่วน cockpit ที่ถูกกางออกมานะครับ พอกาง cockpit ออกมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีล้อด้านหน้าเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งล้อหน้านี้ก็จะหมุนได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในโหมดนี้ก็จะสามารถเอาโรเบอร์ไปไถกับพื้นได้โดยที่ไม่ต้องไปพ่วงท้ายสกิปเปอร์นะครับ แบบนี้ ลองมา pose ให้เหมือนกับสกิปเปอร์กับโรเบอร์บินมาด้วยกัน เตรียมพร้อมที่จะรวมร่างเป็น Xabungle ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ และถัดไปนะครับก็จะเป็นกิมมิคหลักนั่นก็คือการรวมร่าง Bungle Skipper และ Bungle Rover ให้กลายเป็น Xabungle นะครับ มาเริ่มเตรียมการรวมร่างจากโรเบอร์นะครับ ขั้นแรกก็ให้พับหัวยานเก็บลงไป แล้วก็พับ part นี้ลงมาทั้งสองข้าง ก็จะเจอกับเดือยสองจุดนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะนำมาต่อท้ายสกิปเปอร์ให้ได้แบบในเพลงเปิดนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องมาดูที่ท้ายยานสกิปเปอร์นะครับ พับปีกหลบนิดนึง แล้วก็หมุนท้ายยาน ให้มาอยู่ มุมนี้ แล้วก็พับล้อ ลงมา แล้วก็หมุนมาด้านล่าง ให้ได้แบบนี้ อีกข้างก็พับลงมา แล้วก็หมุนลงมา แล้วก็กางออกด้านข้าง ให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็นำโรเบอร์มาต่อเข้าไปที่ส่วนไอพ่นของสกิปเปอร์ด้วยเดือยสองจุด ให้ลงล็อกแบบนี้ แล้วก็ค่อยกางปีกคืนเหมือนเดิม ก็จะทำเป็นเหมือนกับในอนิเมะที่เป็นฉากยานสองลำต่อกันแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยขั้นตอนนี้นี่ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าทำแล้วมันก็จะทำให้ตอนแปลงร่างเนี่ยขั้นตอนมันดูเหมือนในอนิเมะมากขึ้นนะครับ รวมทั้งยังเอามาทำเป็นซีนรวมร่างแบบในเพลงเปิดได้ด้วย รู้สึกเหมือนได้ยินเพลงเปิดดังขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นก็ให้มาดูที่ล้อหลังของสกิปเปอร์นะครับ ให้หมุนล้อลงมาแบบนี้เพื่อหลบ part เกราะตรงขานี่แล้วก็พับลงมาแบบนี้ จากนั้นก็หมุนส่วนล้อกลับขึ้นมา แล้วก็กดลงไปให้ล็อกกับช่วงเอวด้านข้างให้ได้แบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ หมุนล้อลงมาพับ part เกราะตรงนี้ลงมาเก็บแบบนี้ แล้วก็หมุนล้อกลับขึ้นไป จากนั้นก็พับ part ล้อลงไปให้ลงล็อก และถัดไปนะครับ ก็ให้หมุนลำตัวช่วงบนให้หันมาด้านหน้าคาเซกะอาราชิกา เอาไอเซงโค และนี่ก็คือสาเหตุที่จะต้องรวมร่างด้วยวิธีนี้นะครับ ถึงแม้มันอาจจะเป็นวิธีการที่ไม่จำเป็น เพราะว่าต่อให้ไม่หมุนท้าย skipper มาตั้งแต่แรกเนี่ยก็สามารถรวมร่างได้ปกตินะครับ แต่ว่ามันก็จะทำซีนหมุนลำตัวช่วงบนแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ การเพิ่มขั้นตอนนี้เข้าไปก็ช่วยทำให้มันดูเหมือนกับในอนิเมะมากขึ้นฮะ จากนั้นมาดูที่ช่วงขานะครับ ให้พับปีกตรงนี้ลงไปเก็บไว้แบบนี้ แล้วก็พับอีกข้างลงไปเก็บไว้เหมือนกัน จากนั้นแยกขาทั้งสองข้างให้ออกจากกัน แล้วก็ดึงส่วนขาให้ยืดออกมา อีกข้างก็ดึงออกมาเหมือนกันจากนั้นให้ดูที่ด้านในขาตรงนี้นะฮะ มันจะมีจอยสำหรับตอนที่เป็นโรเบอร์ถูกกางไว้อยู่นะครับ ก็ให้พับเก็บลงไป อีกข้างก็มีเหมือนกันให้พับเก็บลงไป จากนั้นมาดูที่ส่วนเท้านะครับ ให้ดึงเท้าให้ยืดออกมาแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆยกเท้าทั้งหมด ให้ขยับไปด้านหลังนิดนึงแบบนี้ จากนั้นก็มาดูที่ส่วนเกราะหน้าแข้งนะครับ ให้เก็บลงไปให้ได้ประมาณนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ ดึงเท้าออกมา แล้วก็ค่อยๆยกไปด้านหลังนิดนึง จากนั้นก็เก็บเกราะหน้าแข้งลงไปให้ได้แบบนี้ จากนั้นมาดูที่ส่วนแขนนะครับ ให้แยกแขนทั้งสองข้างออกจากกัน แล้วก็พับจอยเก็บลงไปแบบนี้ทั้งสองข้าง จากนั้นก็ค่อยยกแขนทั้งหมดลงมา ให้ได้แบบนี้ อีกข้างก็ยกลงมาเหมือนกัน จากนั้นมาที่ part ล้อหน้านะครับ ให้ยกทั้งหมดขึ้นไป แบบนี้ แล้วก็ตรงส่วนหัวรถที่กลายเป็นกำปั้นก็ให้พับฝาตรงนี้ลงมาแบบนี้ แล้วก็หมุนลงมาเก็บไว้แบบนี้ จากนั้นก็ดึงกำปั้นออกมา แล้วก็จัดทรงแขนหมุนเอาข้อศอกมาด้านหน้าให้ได้แบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ยก part ล้อหน้าขึ้นมาด้านบน กางฝาตรงนี้พับลงมาแบบนี้ แล้วก็หมุนฝาทั้งหมดมาเก็บไว้แบบนี้ ดึงกำปั้นออกมา แล้วก็จัดทรงแขน จากนั้นก็ให้มาดูที่ด้านหลังนะครับ ถอด backpack ทั้งหมดออกมาจากตัวก่อน ซึ่งที่ backpack นี่มันจะเป็นตัวที่ล็อกหัวเอาไว้อยู่นะครับ พอถอดออกมาแล้วก็จะสามารถดึงหัวออกมาได้ แบบนี้ พอดึงหัวออกมาแล้วก็ค่อยนำ backpack กลับมาติดที่เดิม ให้แบบนี้ แล้วก็ยกปีกทั้งสองข้างขึ้นมาแบบนี้ สุดท้ายกางเสาอากาศที่หัวทั้งสองข้างออกมาแบบนี้ เท่านี้ก็จะรวมร่างเป็น Xabungle เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ กิมมิครวมร่างทำมา perfect มากๆเลยนะครับ เล่นแล้วประทับใจมาก แถมพอรวมร่างเสร็จแล้วเนี่ย ในร่างหุ่นทรงก็ออกมาดูดีมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันนะ มาเริ่มดูกันที่ส่วนหัวนะครับ ทรงแล้วก็ detail นี่ทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะฮะ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่าข้างในตาเนี่ยจะมี figure จิลอนกับลักนั่งอยู่ด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังหัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดคันโยกสำหรับไว้เปิดฝา cockpit นะครับ วิธีเปิดก็กดลงไปแบบนี้ ก็จะมองเห็นจินลอนกับลาร์กนั่งอยู่ด้านในนะครับ เป็น detail กับกิมมิคที่เจ๋งมาก ส่วนจุดขยับช่วงหัวก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วเงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงไหล่ยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ต้นแขนก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหก
หกสิบ ข้อศอกเป็น double joint งอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อมือเป็น ball joint หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ ยกขึ้นยกลงเอียงซ้ายเอียงขวาได้ ส่วนช่วงลำตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับทำออกมาดูดีมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่มีจุดไหนเป็นสติกเกอร์เลย เป็น part ที่เขาแยกสีมาให้แล้วทั้งหมดเลยนะมองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเจอกับ cockpit ตอนที่อยู่ในโหมด Xabungle Car หรือ Bungle Skipper นะครับ ส่วนจุดขยับช่วงลำตัวก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ก้มได้ถึงขนาดนี้ แต่ว่าก็จะเงยไม่ได้นะ ส่วนช่วงกระโปรงหน้านี่ก็จะเป็น ball joint นะครับ ยกขึ้นมาได้แบบนี้ ส่วนช่วงต้นขาก็ยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ ช่วงหัวเข่าก็จะเป็น double joint งอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนเกราะหน้าแข้งที่เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Xabungle นะครับ ด้วยความที่มันเป็นดีไซน์ที่เป็นเกราะหน้าแข้งเชื่อมกับเท้า ถ้าตามปกติก็คงจะเป็น bug ที่ทำให้ขยับข้อเท้าได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาได้ทำให้ตรง part เกราะหน้าแข้งนี้เป็น ball joint นะครับ ก็จะหมุนหลบจุดขยับช่วงข้อเท้าได้แบบนี้นะฮะ และจุดขยับช่วงข้อเท้าก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกลงได้ถึงขนาดนี้ ส่วนใต้เท้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี detail แบบเดียวกับท้ายยาน Bungle Rover เทียบกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ กันดั้มก็จะตัวค่อนข้างเล็กกว่านะหัวกันดั้มก็สูงที่ประมาณเอวของ Xabungle เทียบกับ เอ็ม จี กันดั้ม Mark ทู จะต่างกันประมาณนี้นะครับ Xabungle ก็จะตัวเล็กกว่า Mark ทู อยู่นิดหน่อยนะครับ หัวของ Xabungle ก็จะสูงที่ประมาณหัวไหล่ของ Mark ทู ส่วน Option Part ก็จะมีมือแบหนึ่งคู่ มือจับอาวุธหนึ่งคู่ มือถือปืนหนึ่งคู่ ปืนไรเฟิลหนึ่งกระบอก part ฝาปิดแขนสำหรับตอนที่ถอดล้อออกหนึ่งคู่ซึ่งวิธีใช้นะครับขั้นแรกก็ให้พลิกมาดูที่ข้างใต้แขน หมุน part เกราะนี่ ให้มาทางนี้แล้วก็ค่อยถอดออก จากนั้นก็ถอดล้อทั้งหมดออกมาจากแขน แล้วก็ค่อยติด part นี้ ลงไปแทน เท่านี้ก็จะทำเป็นดีไซน์แขนตอนที่ถอดล้อออกได้แล้วนะฮะ part ปีกหักสำหรับทำเป็นเครื่องของจีรอนหนึ่งคู่ ซึ่งวิธีเปลี่ยนนะครับก็ต้องมาถอด backpack ด้านหลังออกทั้งหมดนะฮะ จากนั้นก็มาถอด part ปีก แล้วก็เปลี่ยนเป็น part ปีกหักใส่ลงไปแทนแบบนี้ อีกข้างก็เปลี่ยนเป็น part ปีกหักเหมือนกันให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็ค่อยเอา backpack กลับไปติดที่เดิมนะฮะ เท่านี้ก็จะทำเป็น Xabungle เครื่องของจีรอนที่เขาทำปีกหักตามในเรื่องได้แล้วนะครับ ปืนบาซูก้าสี่ลำกล้อง ปืนบาซูก้าสามลำกล้องสำหรับติดไหล่ ซึ่งวิธีใช้ก็ต้องนำไปติดที่ไหล่ของ Xabungle โดยติดลงไปให้ลงล็อกตรงนี้ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังนะฮะ ให้ได้แบบนี้ ซึ่ง part กระบอกปืนนี้ก็จะขยับหมุนไปซ้ายไปขวา ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะฮะ pod ยิงจรวดเก้าลำกล้องสำหรับติดไหล่ วิธีติดก็เหมือนกับบาซูก้าเลยนะครับ แค่เปลี่ยนเอามาติดอีกข้าง ให้ได้แบบนี้ ซึ่งตัว pod ก็จะขยับหมุนไปซ้ายไปขวา ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะฮะ
ลอง pose เป็นตอนที่ landing แล้วก็สไลด์ไปกับพื้นดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ pose ออกมาได้ดูดีมากเลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่ามีเอฟเฟกต์พื้นแตกกระเด็นไปด้านหลังนี่น่าช่วยให้ได้อารมณ์ขึ้นเยอะเลยนะครับ แบบเอามาจับให้ทำเหมือนกับกำลังสไลด์ลงพื้นมายิ่งได้อารมณ์นะครับฮายาเทโนโยนี ลองให้ถือปืนไรเฟิลประจำตัวดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ก็สามารถ pose ออกมาได้ดูดีมากเลยนะครับ มองมุมนี้ก็ได้อารมณ์เหมือนฉากในเพลงเปิด เห็นแล้วอยากได้ figure จีรอนมายืนตรงนี้เลยนะฮะ ฮิซัสซาบุงกรุพันจิ ลองถอดล้อแล้วก็เปลี่ยน part ปีกเป็นแบบปีกหักพร้อมกับ pose เป็นตอนที่กำลังใช้ท่าไม้ตายซาบุงเกิลพันช์ก็จะได้แบบนี้นะครับกิมมิคถอดล้อที่แขนออกแล้วก็เปลี่ยน part ปีกให้กลายเป็นปีกที่หักได้นี่ก็ช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ให้ดูเป็นซาบุงเกิลเครื่องของจีรอนได้ตามอนิเมะมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ลองติดอาวุธทั้งหมดลงไปพร้อมกันก็จะได้แบบนี้นะครับ เท่มากๆเลยนะฮะ ดูดีมากเลย ซึ่งเวลาติดบาซูก้าติดไหล่กับ pod ยิง missile ลงไปเนี่ย ก็ต้องระวังตรงเข่านิดนึงนะฮะ เวลาที่หมุนหัวถ้าเกิดว่าเข่าไปเกี่ยวโดนอาวุธที่ไหล่ทั้งสองข้างนี่เข่าก็อาจจะหักได้นะครับ
เป็นไงกันบ้างครับกับ Moderoid Xabungle ตัวนี้ โดยส่วนตัวนะผมประทับใจมากเลยนะฮะ ไม่คิดเลยว่าเขาจะสามารถทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะ กิมมิคการแปลงร่างนี่ก็ perfect มาก ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เหมือนกับในอนิเมะเป๊ะๆ แต่ว่าก็สามารถแปลงร่างได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยน part เลยนะครับ แล้วพอแปลงร่างเป็นโหมดหุ่นแล้วนี่ทรงก็สวยมากๆเลยนะครับ แถมจุดขยับก็ยังดีมากด้วยนะฮะ เอามาจัดท่าเล่นได้ค่อนข้างสนุกเลย และที่สำคัญเลยก็คือไม่มีสติกเกอร์เลยแม้แต่จุดเดียวนะครับ และจุดหนึ่งที่ผมประทับใจมากเลยก็คือพวก part ข้อต่อที่เขาทำให้เป็นข้อต่อสำเร็จรูป ตรงจุดนั้นเนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ตัวโมเข้าไปอีกนะครับ แล้ว option part ก็ยังให้มาค่อนข้างครบตามในอนิเมะเลยนะฮะสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่ สิบเต็มสิบ ครับ เป็นพรามโมเดล Xabungle ที่ผมมองว่ามัน perfect มาก ๆ เลยนะครับ ไม่คิดเลยว่าพรามโมเดลจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้ ไม่รู้ว่าจะหักคะแนนตรงไหนดีนะครับ เพราะว่าทำมาได้ดีไปหมดทุกจุดเลยสำหรับใครที่อยากจะมี Xabungle เอาไว้สักตัวหนึ่งนะครับ Moderoid นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมาก ๆ อีกรายเลยนะครับ ผมแนะนำเลยแฟนๆ Xabungle ไม่ควรพลาดสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Moderoid Xabungle ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์เซนโตเมกะ Xabungle ใครเป็นแฟนซีรีส์นี้กันบ้าง ชอบอะไรในซีรีส์นี้ หรืออนาคตอยากให้ Moderoid เขาออกตัวไหนจากซีรีส์นี้มาอีก ส่วนตัวแล้วนี่เห็นเขาทำ Xabungle ได้ดีขนาดนี้ ผมก็อยากจะให้เขาออก Walker Guardia มาด้วยนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้นี่ออกไอออนเกียร์มาเลยก็ดีนะครับ หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ